ไม่ใช่4 พวง โอ้ด้วยตัวพี่เขาเองห้อยมาขนาดนี้เลยเหรอ
ผมอยู่ในป่าครับ
ไปทำอะไรพี่เป็นทหารเหรอ
ไม่ใช่ผมคุมเรื่องเกี่ยวกับสวนปาล์มครับ
คุมสวนปาล์ม
อยู่ภาคใต้ผมเป็นคนใต้ นี่มาจากสตูลเลยนะครับเนี่ย
คุมสวน สตูลมีหลีเป๊ะใช่ไหม
ใช่แต่เจอกัน
หมายถึงพี่บอกว่าอะไรนะหมายถึงว่าพี่ไปคุมปาล์ม
ต้นดูแลสวนปาล์มให้เจ้านายครับ
อ๋อก็เลยต้องให้พระเยอะ เพราะอะไรสวนปาล์มทำไมมันมีโจรเหรอ
ยาเสพติดขโมยมีทุกเรื่อง
ขโมยปาล์ม
ขโมยปาล์มทุกวันเอาออกทุกวัน
ขโมยปาล์มแปลว่าอะไรอ่ะต้นปาล์ม
เขาขโมยปาล์มขโมยทลายปาล์มออกมาใช่ไหมมาขายครับตอนนี้ราคา10 บาท ได้ราคาด้วยเมื่อก่อน5 บาท
หมายถึงขโมย
กิโลละขโมยไปขายครับ
อ๋อคือสวนปาล์มมันใหญ่มาก
ครับ
แล้วพี่ต้องดูแลสวนปาล์ม
ครับ
เพื่อน
1,200 ไร่
มีพี่คนเดียว
สองคนครับ ดูอยู่สองคน
วันละ 600ไร่
สองคนครับ
1,200 ไร่ใช้คนดูแล2 คน
ครับคุณทั้งหมด13 ช่อง
แล้วเวลาคุมเนี่ยใช้เดินเอาหรือขี่มอเตอร์ไซค์
มอไซค์ครับแต่ผมจะจอดมอไซค์แล้วเดินตรวจ
แล้วถ้าเกิดมันมา3 คนทำไงอ่ะ
ลูกซอง5 นัดเลยครับ
อ๋อยิงได้ครั้งเดียวนะแม่นเปล่า <laughs> อันนี้หยอกนะครับโอ้หยอกหยอกนะพี่
ขอบคุณ
ดูพี่เขาห้อยดิ
ถ้าเราไม่มีพระนี่คือพระพุทธคุณของพระจะคุ้มครองตัวเราของบางสิ่งบางอย่างจะไม่อยู่กับของคู่ตัวกับใคร
โอ้โห
ถ้าคนนั้นไม่มีบารมีพอนี่ผมถึงบอกว่าผมบอกครูบาอาจารย์ว่า อยากจะมาที่โลก
อ๋อ
ผมมี จริงๆผมรู้คุณบอยชอบ เพราะมันคล้ายมาก
ใช่ใช่ใช่ผมชอบวัดนะครับ
แค่นั้นแหละครับพวงเล็ก
โอ้โหดูพี่เขาห้อยสิอันนี้คือธรรมดาจะห้อยกี่เส้น2 เส้น
สองเส้นครับ
2 เส้นนะครับ
นายว่าเรื่อยนายบอกว่า
ไม่ปวดคอเหรอ
มันชิ้นนะครับ
อันนี้2 เส้นก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักดูไหมแปลที่ชั่งน้ำหนักมาดิ
วันนี้
ผมอยากรู้ว่าหนักเท่าไหร่อันนี้คือแบบอันนี้อาจจะเป็นแบบนอกเรื่องไม่ใช่เรื่องพระนะ
ชอบ
เดี๋ยวผมชั่งหันฝั่งนี้หันฝั่งนี้เดี๋ยวโห โอ้โหแม่งวางแล้วไปเลย ดูนะครับอยากจะรู้ว่า2 เส้นที่พี่ห้อยนะคือ2 เส้นนี้ห้อยทุกวัน หนักเท่าไหร่อ่ะ
ชินครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห กิโล2อันนี้หนักมากนะ1 กิโล 2 ขีดเนี่ย แล้วผมลองชั่งได้หมดเลย 3-4 เส้นของพี่เนี่ย แต่คงห้อยแค่2พอนะอย่าไปห้อยเยอะเลย
มีปกโพเชียงแสนด้วย
โอเควางได้ โล 5อย่าไปห้อยเยอะพี่ปลดหรือไม่ก็เปลี่ยนสร้อยอ่ะโอ้โหแต่เปลี่ยนสร้อยมันก็คล้องไม่อยู่อีกนะ ไม่ใช่เป็นห่วง มันมีเซียนพระคนหนึ่งอ่ะใส่สร้อยทองแบบพี่เนี่ยแต่ทองมันจะหนักกว่าสแตนเลส20 บาทนะห้อยเนี่ยสุดท้ายเหมือนไปต้องไปหาหมออ่ะเหมือนแบบ เป็นอัม
ไม่เวลาผมออกตรวจนะครับผมจะใช้
พฤกษ์อ่ะ โอ้
ถ้าไม่ตรวจไม่ค่อย
โอ้โหพี่ห้อยดุเดือดมากอ่ะเดี๋ยวผมดูให้ทีละเส้นแล้วกันนะว่าอะไรนะโล่งคอเลยใช่ไหม <laughs> เอาออกปุ๊บโล่งคอเลย
มีตะกรุดอีกนะครับ
มีตะกรุดที่เอวอีกพอแล้วพี่
วันนี้ไม่เอามากลัว
โอ้โหพี่พกอะไรเยอะแยะขนาดนี้ กลัวโดนแส
ผมกลัวคุณบอยแซวกะแล้ว
นี่กะแล้วไม่ผมเห็นสร้อยผมว่าคนนี้ทำไมห้อยพระเยอะจัง
ชอบครับชอบ
โอ้
พระคุ้มครองเราได้นะครับ
โอ้โห
บอกให้เลยว่า ผมบอกให้เลยว่าผมกล้าบอกเลยว่าพุทธคุณของพระ ช่วยเราได้ยามที่เราคับขัน
แล้วเคยยิงยังเคยยิงคนยัง มันเขามาขโมยแบบต่อหน้าแล้วเรายิงมันมีไหม
บางทีเราจับได้เราจะไม่ยิงครับ
อ๋อจับมันได้ด้วย
จับได้ครับวิ่งไล่จับได้เลยแล้วส่งให้กำนัน
อ๋อ
ส่งให้กำนัน
คือต้องส่งให้กำนันไม่ใช่
ครับไม่เราไม่ทำ
อ๋อโอเค
ถ้าเราไปก่อเรื่องแบบนั้นมีเหตุที่ท้องที่เขาเราจะเสียเปรียบ